สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้พบกับไข่มุกในช่อง All Things Hair นะคะ เดือนนี้เนี่ยก็เข้าหน้าร้อนอย่างเต็มตัวแล้ว อากาศประเทศไทยก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลยจริงๆค่ะ เพราะว่ามันร้อนมากเลยทุกคน ก็สาวๆที่มีผมทั้งหนาแล้วก็ยาวแบบมุกเนี่ยก็คงจะรู้สึกแบบหงุดหงิดแล้วก็รำคาญมากใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่ว่าจะทำผมทรงไหนเนี่ยก็ไม่อยู่ทรงเลยทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมุกมีวิธีดีๆนะคะ ที่จะทำให้สาวๆเนี่ยผ่านพ้นวันที่ผมแย่ๆไปได้ค่ะ ด้วยทริคมัดผมทิพย์นั่นเองค่ะ ก็คือไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไม่ต้องใช้หนังยางก็สามารถทำได้นะคะ ที่สำคัญทำง่ายมากๆ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำผมเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง All Things Hair ด้วยนะคะ
ผมยาวขนาดนี้เนี่ยมุกก็มีตัวช่วยที่ทำให้ผมดูนุ่มสวยอยู่เสมอ ด้วย Dove Micellar Anti Hair Fall Nourishment Shampoo แชมพูเนื้อเจลใสผสาน micellar และแคลเซียม complex up ผมแข็งแรงนุ่มสุด ไม่ขาดหลุดร่วงง่าย พร้อมมีกลิ่นหอมที่ติดทนนานด้วยค่ะ
สระผมเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ผมนิ่มมากเลย แล้วก็หอมด้วย เดี๋ยวจะไปเริ่มทำผมกันแล้วนะคะ ไปดูเลย
สำหรับทรงแรกเราจะรวบผมแบบหางม้าต่ำ แบ่งช่อผมเล็กๆออกมาไว้1ช่อนะคะ แล้วก็บิดพันไว้กับข้อมือซ้าย ใช้มือซ้ายจับรวบผมในมือขวาเข้าไปไว้ในช่อที่ใช้สำหรับรัดค่ะ แล้วก็มัดต่อในรูปแบบคล้ายหนังยางได้เลย สำหรับทรงที่2นะคะ เราจะรวบผมครึ่งหัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้มือซ้ายนะคะ สอดใต้โคนหางม้า พันผมรอบๆนิ้วนะคะ1รอบ แล้วก็ใช้มือซ้ายที่จับผมเนี่ยบิดรอบมืออีก1รอบ จะเกิดเกลียวเป็นขดผมใต้มือซ้าย จากนั้นใช้มือขวานะคะ วนเก็บปลายผมที่เหลือ แล้วค่อยๆดึงผมที่พันนิ้วมือออกนะคะ แล้วก็พันรอบๆบันแบบนี้ค่ะ มาถึงทรงสุดท้ายแล้วนะคะ ทรงที่3 เราจะรวบผมขึ้นมาเป็นหางม้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิดพันเป็นเกลียวจนเกือบสุดความยาวของผมเลยนะคะ จากนั้นก็จะม้วนเป็นบันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ปลายผมนะคะ สอดเข้าไว้ในบันค่ะ โดยจะใช้2นิ้วเนี่ยสอดเข้าไปในเกลียวที่อยู่ด้านนอกสุดนะคะ แล้วก็คีบปลายผมออกมาค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะนำปลายผมที่เหลือนะคะ สอดไว้ใต้บันเพื่อที่จะให้ดูเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทริคที่ไข่มุกนำมาฝาก หวังว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะทำตามกันได้นะคะ ส่วนใครที่มีทรงไหนอยากทำอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดติดตามช่อง All Things Hair ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย